Why am I looking at you? You're a picture in a frame. I make believe you're next to me, but I know it's not the same. Why am I looking at you? You're a pixel on a screen. Your animating principle is nowhere to be seen. Why am I lost in a loveless fantasy When somebody real is waiting out there for me Why am I looking at you? I've enjoyed the years I've wasted But the time has come to face the fact That none of what I see is true So I'm gonna stop looking at you Stop looking at you. Oh, why am I looking at you? You're a picture in a frame. I make believe you're next to me, but I know it's not the same. Why am I looking at you? You're a pixel on a screen. You're animated. วันนี้พาพวกเรามาดูสถานที่ที่ชื่อว่าอะไรนะครับซินิกวิลซินิกวิลมันมันอยู่มันอยู่ช่วงไหนของมันอยู่ในแบรนซันแบรนซันีน,นหละที่จะมองลงไปเป็นเม,มืองซิดียแบรนซันนอนนะต้องมองไปตรงนั้นนอน เป,เป็นเมืองแบบสันแล้วตรงนี้เป็นอะไรครับเนี่ยเราเห็นอยู่ในจอตรงนี้อันนี้เป็นเล็กเทเบิลเทเบิลออฟเล็กไหมเล็กเทนิคมโคโม่เลกเทอันนี้เป็นเท,เทนิโคมโมที่เป็นสาขาต่อมาจากจากเทเบิลออฟเลยเทเบิลออฟเลยอีกทีหนึง่งโ,โอเคโอเคสวยงามนะครับใบไ,ไม้ก็เล็กกำลังเริ่มเปลี่ยนสี ค,คือแดนระหว่างเทียอว์ร็อกไกับเลคตนิคอโม่ถ้าเกิดน้ำสูงเพ n า a จะปล่อยให้น้ำไหลลงมาแล้วน้ำจะสูงขึ้นเลนิอ,อ,กกน,น,อนี่ก็คือเลที่เข้ามาดูฟฟิชชิง่ oh เง,เ,งเป็นน้ำเย็นครับเป็นน้ำเย็นน้ำเย็นเราไะไาโจร แถวซาโต้ S <S อืมเขือ่อนยาวซาตูพิสเซหันไ<า>ปนทางซ้ายนี่นะครับจะเป็นเท่วบรักเลคที่เราไปล่องเรือวันนู่นมา อันนี้เล็กขนานี้เราจะไปที่ซีดาร์รีสอดอันนั้นเล็กเราไปล่องเรือมาเมื่อที่แล้ว นนี้เราอยู่บนรีสอร์ทนะครับที่ชื่อว่าบิกซีด้าเห็นว่าตอนนี้ me, ต้นไม้ใบกำลังเปลี่ยนสี <Why S 2> นะครับสวยงามมาก You're on You're screen pixel Your anim principle animating is nowhere be seen. Why am I lost in a loveless fantasy When somebody real is waiting out there for me Why am I looking at you? I've enjoyed the years I've wasted But the time has come to face the fact That none of what I see is true So I'm gonna stop looking at you Stop looking at you. Oh. Mm -hmm.